สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็ พบกับช่องนะคะ วงศิริชอบรีวิวนะคะ ก็มีเมื่อวานเนี้ย นะคะ ได้สั่งของนะคะแฟลชทอยนะคะ แล้วเขาก็ได้มาส่งนะคะ วันนี้โอเคไหมนี่ ของก็ถึงแล้วก็คือว่าแกะเรียบร้อยแล้ว ตอนแรกจะถ่ายก็คือว่าตื่นเต้นยังไม่ทันได้ถ่ายเลยนะคะ จริงๆเนี่ยเขาจะห่อของอะไรมาเรียบร้อยมากเลยนะห่อกันกระแทกมาอย่างดีเลยนะ ก็จะมีคู่มือนะคะ1ใบนะคะ แล้วก็ มีสายชาร์จนะคะลูกสายชาร์จแบบนี้นะแต่ว่าอันนี้หัวของเราเองนะคะแล้วก็มี ใบวิธีการใช้อ่ะเขาจะใส่มาเนี่ย นี่นะ สำหรับคนมือใหม่เนาะเขาก็จะบอกว่า นี่เนาะให้เราอ่ะ สแกน ไม่ใช่อันนี้เป็นใบเสร็จสแกนอ่ะ สแกนจากใบคู่มือตัวนี้ สแกนจากใบคู่มือนะคะ นี่สแกนจากใบคู่มือนะตัวนี้ก็ดาวน์โหลดแฟลชออกมาหรือว่าสแกนใช้ไลน์อ่ะสแกนตัวนี้ก็ได้นะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแอปไลน์ขึ้นมานะทุกคน อ่ะคราวนี้ การที่ตอนแรกอ่ะ กระดาษอ่ะมันอยู่ข้างนอกนะคะวิธีการเปิดตัวนี้ก็คือว่าเห็นป่ะลูกศรมันอย่างนี้เราก็เลื่อนนะคะ ตึ๊บ เปิดได้แล้วอ่ะเปิดออกมาอันนี้คือว่าเขาอ่ะใส่กระดาษไปแล้วนะคะตัวนี้เขาจะเป็นตัวแถมมา1อันนะคะเป็นกระดาษปริ้นเนาะเป็นกระดาษมันเวลาปิดก็เหมือนเดิม นะแบบนี้ ปิดไปเลยนะคะอย่างนี้ อ่ะตรงนี้เนาะ อันนี้นะคะถ้าแบตหมดเราก็สามารถชาร์จได้เลยนะคะมันจะมีอยู่ว่าสัญญาณไฟแดงอย่างเงี้ย เดี๋ยวลองเปิดดู ไฟเขียวโอเคแบตเต็มนะคะตัวนี้แฟลชทอย ถ้าแบตหมดก็ชาร์จได้เลยนะคะแล้วก็ไม่ต้องเติมหมึกนะคะทุกคนคือสามารถใช้ได้แบบนานมากจนกว่าเครื่องจะพังอ่ะทุกคน แล้วก็หมึกของเขาอ่ะมันใช้ความร้อนในการปริ้นออกมาโอเคไหมเนี่ยเดี๋ยวจะสาธิตวิธีการใช้ให้ดูนะคะอ่ะตอนนี้ใส่กระดาษอะไรเรียบร้อยเปิดแล้วเนาะ เราก็โหลดนะคะแอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันตัวนี้เลยแฟลช แป๊บนะ แฟลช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  อ่ะตัวนี้เนาะอ่ะ พอกดเข้ามานะคะ แป๊บนึงมันช้านิดนึงนะอ่ะมันค้างหน้าอยู่ พอกดเข้ามาเห็นไหม ตัวนี้นะคะได้มาในราคา599 บาทนะ นี่เห็นปะ สะดวกนะคะเอาใจแม่ค้าเห็นไหม599นะปกติ800นะ ไปละ อ่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็กดเข้าไปที่คำว่า booking นะคะโอเค เราก็เข้าไปตรงคำว่า print barcode เล็กนะมันจะขึ้นแบบนี้เนาะ เราก็เข้าไปที่แชทของลูกค้านะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ แชทเนาะเดี๋ยวขออนุญาต ใช้ ที่อยู่ ตัวนี้นะคะของใครก็ได้สักคนหนึ่งนะลูกค้า ของลูกค้าเนี่ยปกติขายของออนไลน์นะคะมันก็จะขึ้นแบบนี้เห็นไหม เราก็กดวางนะคะกดวางไปเลยแล้วก็กดตรงนี้ นะคะ กดเนี่ยตรงเนี้ย ถ้าเราก็เช็คดูอีกทีว่าเอ้ย เบอร์ถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยชื่อนะคะแต่อย่างนี้ไม่เป็นไรมันจำแนกให้เราแล้วเราก็กดคำว่า print นะคะแต่เดี๋ยวก่อนจะ print นะนี่ มันต้องเชื่อมต่ออุปกรณ์ก่อนนะอนุญาตเปิดบลูทูธก่อนนะเมื่อกี้ลืมเปิด เราเปิดบลูทูธก่อนเนาะ เครื่อง standby ไหมโอเคเปิดไฟเขียว ตอนนี้เครื่องโทรศัพท์ มันกำลังเชื่อมต่อกับ อันนี้แล้วนะ มาปริ้นอีกรอบหนึ่งกดปริ้นอีกรอบหนึ่ง ปึ๊ด แบบนะมันเชื่อมต่อหรือยัง อ่ะกดเชื่อมต่อ ตึ๊บ มาแล้วจืด อุ้ยทำไมหมึกเป็นอย่างนี้เมื่อกี้แสดงว่าปิดไม่สนิท นี่ทุกคนมันออกมาเป็นแบบนี้เห็นไหม นี่นะคะออกมาแล้วแล้วเราก็ดึงออกได้เลยนะคะ โอเคนี่ได้แล้วนะคะ ง่ายมากใช้มากๆใช้แบบ คุ้มค่ามากๆนะคะสำหรับตัวเขานะ เพราะว่าปกติอ่ะจะใช้หมึกเขียนอ่ะอาทิตย์นึงก็หมดตั้งหลายแท่งเนี่ย นะคะแต่ตัวนี้คือแบบแค่ก๊อปวางอ่ะแล้วก็ได้เลขเลยอ่ะ อันนี้ไม่ค่อยชัดนะเนี่ย ได้เลขเลยอ่ะเห็นปะ นะคะ ก็ หมดเขตนะ599โปรโมชั่นลด 20% หมดเขตวันที่1พฤศจิกายนนี้นะคะน่าจะใกล้หมดแล้วแหละหรือว่าจนกว่าจำนวนสินค้าจะหมดนะ คะถ้าใครอยากนั่นก็เข้า ใครอยากได้นะคะก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อได้ที่ App Store ของ ร้านค้านะคะของแฟลชได้นะนี่599นะได้กระดาษ1ม้วนนะคะโอเคก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะคะช่องของวงศิริชอบรีวิวด้วยนะคะขอบพระคุณนะคะที่เข้ามาชมขอบคุณค่ะ